สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันเสาร์นะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ส่วนท่านใดขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบพระขุนแผน กรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับองค์ซ้ายมือผมนี่จะไม่เคลือบนะครับส่วนองค์ขวามือนี่จะเคลือบนะครับว่ากันว่านะครับพระขุนแผนไม่เคลือบนี่จะพบในหอระฆัง วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับส่วนขวามือเคลือบนี่จะพบในกรุนะครับลักษณะก็คล้ายๆกับกุลงเหล้านะครับพระขุนแผนไม่เคลือบวันนี้ผมจะมา ว่ากันด้วยพระขุนแผนไม่เคลือบนะครับส่วนพระขุนแผนเคลือบนี่เดี๋ยวผมโอกาสต่อๆไปผมจะได้นำออกมาให้ทุกท่านได้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและเรียนรู้นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับจะช้าหน่อย เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับผมต้องเรียนท่านไว้ก่อนนะครับ พระขุนแผนไม่เคลือบนี่เป็นพระเนื้อดินสีขาวนะครับเราจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงนะครับส่วนมากแล้วพระขุนแผนไม่เคลือบจะไม่มีคราบขี้กรุนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบความเก่าพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับท่านต้องแยกแยะให้ออกนะครับ พระขุนแผนไม่เคลือบกุวัดใหญ่กับกุลงเหล้านี่ถ้ากุลงเหล้านี่จะมีคราบขี้กุหรือคราบขี้ดินนะครับส่วนขุนแผนไม่เคลือบนี่จะเป็นเนื้อดินสีขาวนะครับจะไม่มีคราบขี้กรุนะครับโรยตัวอยู่บนพื้นผิวพระนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะบางนะครับจะสังเกตเห็นนะครับส่วนด้านหลังแล้ว ส่วนมากนะครับในขุนแผนไม่เคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนี่ จะสังเกตเห็นรอยนิ้วมือนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นพระเนื้อดินสีขาวนะครับมองดูแล้วก็จะนวลตานะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระจะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบฝุ่นคราบละอองนะครับขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนมากขุนแผนไม่เคลือบจะไม่มีคราบขี้กรุนะครับแตกต่างจากกุโลงเหล้านะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษานะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับพิมพ์ทรงนี่ก็ละไม้คล้ายคลึงกับพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงนี้คมสันชัดเจนนะครับเนื้อหานี่จะเป็นดินขาวนะครับจะออกชมพูชมพู จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มสังเกตเห็นใบหูนะครับ ลูกตานี่ก็ยังชัดอยู่นะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับเกี่ยวสภาพพื้นผิวและหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ อยากให้ทุกท่านจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เก่งนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่จะลอยกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับรอยนิ้วมือนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ จะไม่มีคราบขี้กรุนะครับกุวัดใหญ่นะครับ พบเจอในหอระฆังกุวัดใหญ่นะครับส่วนกุลงเล่านี่จะมีคราบขี้กรุนะครับ เกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียด แบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายผิดบ้างถูกบ้างนะครับ หรือการลงกล้องเบลอบ้างชัดมั่งนะครับ ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพยายาม พัฒนานะครับในการลงกล้องและการอธิบายให้ความรู้แนวทางสภาพความเป็นจริง บนพื้นผิวพระนะครับ ผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวเนื้อดินขาวนะครับ ขุนแผนไม่เคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับหรือว่ากันง่ายๆก็คือของเลียนแบบนะครับ ท่านต้องพิจารณาแยกแยะนะครับโลกโซเชียลเปิดกว้างแล้วนะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับ ไม่มีนะครับ ออกมาทีสิบยี่สิบองค์บางทีมาเป็นถาดนะครับ เปิดแบ่งปันราคาเบาจับต้องได้องค์ละพันสองพันไม่มีนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พระขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจะเคลือบหรือไม่เคลือบนะครับ ราคาหลักแสนขึ้นนะครับ ไม่มีหรอกนะครับพระแท้ๆจะมาเปิดแบ่งปันราคาพันสองพันนะครับ ท่านก็ต้องวิเคราะห์แยกแยะนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ใบหูนี่ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลไม่เคลือบ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ